สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หกทุ่มวันนี้ครับปิดระบบทบทวนสิทธิ์ครับ ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์รีบกดปุ่มสีม่วง เราไม่ทิ้งกันเข้าไปทบทวนสิทธิ์ด่วนนะครับ ถ้าหลังหกทุ่มไม่ได้ทำแล้วนะครับ การปิดระบบทบทวนสิทธิ์จะเป็นการลอยแพสองสถานะที่ยังไม่ทราบผลหรือเปล่า ติดตามวิดีโอนี้ครับ ก็สองสถานะที่ยังไม่ทราบผลก็คือนี่ครับ ใครที่กดตรวจสถานะวันนี้นะครับ ขอถามเลยครับ สิบ พฤษภาคมวันนี้ขณะนี้ใครยังอยู่สถานีสถานะนี้อยู่บ้างไหมครับมีสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม มีใครมีสถานะนี้บ้างครับคอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนฟังบ้างนะครับวันนี้เลยเดี๋ยวนี้นะครับถ้าถ้ายังมีอยู่ และก็สถานะนี้ครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ โอ้โหดมากครับสถานะนี้ตั้งแต่วันลงทะเบียนจนถึงวันนี้ถ้ายังมีอยู่เนี่ยก็ถือว่า ระบบเขาทำยังไงไม่ทราบเพราะน่าจะตรวจสอบ รู้ผลไปแล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่ถ้ายังอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อ ทำไมไม่น่าเชื่อครับเพราะคืนนี้หกทุ่มจะปิดสถานะแล้วครับ ถ้าคืนนี้ปิดสถานะไปแล้วนี่ มันจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นทันที ถ้าพี่น้องประชาชนยังมีสองสถานะนี้อยู่ นะครับใครอาจจะสถานะนี้ก็ได้หรืออาจจะสถานะสถานะนี้ เพราะสองสถานะนี้เป็นสองสถานะที่ยังไม่ทราบผลนะครับว่าผ่าน ได้รับ ห้าพัน หรือ ไม่ได้รับสิทธิ์ยังไม่รู้ครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าปิดระบบหกทุ่ม คืนนี้ ถ้าเกิดพรุ่งนี้สองสถานะนี้เกิดเปลี่ยนไปเป็นนะครับ เปลี่ยนไปเป็นไม่ได้รับสิทธิ์ ก็ ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ไม่ได้ นะครับจะเจอปัญหา ทีนี้ในข่าวเขาบอกว่าเท่าที่ติดตามข่าวเขาบอกว่าใครที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ไม่ทันหกทุ่มสิบพฤษภาคมหกสามให้เดินทางไปกรมประชาสัมพันธ์ไปยื่นทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ โดยยื่นเป็นเอกสารนะครับเขาบอกโอ้ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดนี่กรมประชาสัมพันธ์อยู่ไหนล่ะ เอาละครับวุ่นแล้วครับทีนี้ กรณีคนที่มีสองสถานะนี้อยู่ณวันนี้ถ้าพรุ่งนี้เมื่อเรือนนี้เป็นต้นไป ตรวจสอบแล้วเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวได้รับสิทธิ์กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้โดยเร็วอันนั้นก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าพรุ่งนี้เช้า สิบเอ็ด พฤษภาคมเกิดถูกเปลี่ยนสถานะเป็นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะทบทวนสิทธิ์ผ่านระบบเราไม่ทิ้งกันไม่ได้เลยนะครับ จะต้องเดินทางไป ยื่น ขอทบทวนสิทธิ์ยื่นเป็นเอกสารกรมประชาสัมพันธ์ภายในไม่เกินวันที่สิบห้านะครับ ก็ น่าคิดนะครับว่า พรุ่งนี้จะยังมีสถาสองสถานะนี้อยู่อีกไหมครับพรุ่งนี้คือวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะยังมีสองสถานะนี้อยู่อีกไหม ในระบบเว็บไซต์นะครับถ้าพรุ่งนี้ยังมีสองสถานะนี้อยู่วันต่อๆไปอาจจะถูก เปลี่ยนสถานะเป็นไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์ก็ได้ แบบนั้นจะยุ่งนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนสถานะเป็นได้รับสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหานะครับ จึงว่า นี่เลยครับ การปิดหกทุ่มสิบพฤษภาคมวันนี้ จะเป็นการลอยแพสองสถานะที่ยังไม่ทราบผลหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมก็คิดดูเอาเอง สวัสดีครับ